พญาครุฑหรือครุฑ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ และยังเป็นพาหนะของพระนารายณ์ มีรูปร่างครึ่งคนครึ่งนกอินทรี มีพละกำลังและอานุภาพมหาศาล มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ซึ่งได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้ แม้แต่สายฟ้าของพระอินทร์ ก็ทำได้เพียงทำให้ขนของครุฑร่วงลงเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้น เพราะเหตุนี้พญาครุฑ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าสุบรรณ ที่หมายถึงขนวิเศษ จึงมีความเชื่อกันว่าหากบูชาพญาครุฑ จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ในด้านหน้าที่การงาน อำนาจบารมี ชื่อเสียง เงินทอง รวมไปถึงความรัก โดยอำนาจของพญาครุฑ สามารถแบ่งแยกออกเป็น8ประการ ดังนี้ 1. มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจที่เฉียบขาด 2. เป็นเมตตามหานิยม 3. เป็นตัวแทนของการนำความเจริญรุ่งเรืองและยศถาบรรดาศักดิ์ เข้าสู่หน้าที่การงาน 4. มีความสงบ ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข 5. สามารถล้มล้างอาถรรพ์ และคุณไสยมนต์ดำต่างๆและปกป้องภัยอันตราย จากสิ่งชั่วร้าย 6. ป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ร้ายอสรพิษ ไม่กล้าเข้าใกล้ 7. ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย และอยู่ยงคงกระพัน 8. ทำมาค้าขายรุ่งเรืองเป็นตัวแทนของการเรียกทรัพย์ และโชคลาภ โดยพญาครุฑทั้ง9องค์ ที่ควรนำมาบูชา มีรายพระนามดังต่อไปนี้ 1. พญาสุบรรณ มีร่างเป็นทองคำทั้งองค์ มีขนอยู่7สี มีพระอาคมสูง เรียกเงินเรียกทองเรียกสมบัติ เข้าบ้านเข้าร้าน เป็นดังท้องพระคลัง 2. พญาครุฑเวชชัยยันต์มีร่างกายเป็นเพชรทั้งองค์ เป็นผู้ที่ไล่ภูตผีปีศาจ และเป็นพญาครุฑ ที่ชุบชีวิตพญานาคนับล้านล้านตัว เป็นพญาครุฑ ที่กตัญญูต่อบุพการีมากที่สุด ใครที่บูชาพญาครุฑ ต้องหมั่นทำความดี จะมีบุญวาสนา สำเร็จทุกอย่างตามความประสงค์ 3. พญาเวนไตร มีร่างกายเป็นมรกต มีฤทธิเดชมาก เป็นองค์ที่สู้กับพญานาค และคอยสั่งสอนพญานาค ให้อยู่ในศีลธรรม ไม่ทำร้ายมนุษย์ และสัตว์ทั้งปวง รวมถึงเทพพยดาทุกๆพระองค์ ผู้ถือศีล และผู้ถือตบะเดชะด้วย องค์พญาครุฑเวนไตรนี้สามารถบินไปได้ทั่วทั้งจักรวาล และเอกภพ 4. พญาวายุภักษ์ มีร่างกายเป็นสีขาว มีเมตตาบารมี มีอานุภาพต้านฟ้าต้านดิน มิให้โลกแตกได้ 5. พญาสัจจะมหาราช มีร่างกายเป็นทับทิม มีหน้าที่คุ้มครองโลก ไม่ให้อุกกาบาตตกลงมายังโลกมนุษย์ และจะบำเพ็ญไปอีก 2,500 ถึง 5,000 ปี เพื่อไม่ให้น้ำท่วมโลก และแผ่นดินยุบ เป็นเทพที่กันไฟ ใครได้บูชาจะมีบุญวาสนา และมีสมาธิดี 6. พญาปรเมศวร มีร่างกายเป็นไพลิน มีอีกชื่อคือมหาราชเปิดขุมทรัพย์ เปิดขุมทรัพย์ให้ชาวโลก เป็นพญาครุฑ ที่มีสมบัติมากกว่าเทพเจ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน อีกทั้งมีบริวารเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เหนือกว่าเทพ12ราศี และพระอิศวร ยังทรงประกาศ ให้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าอากาศ 7. พญาทศยันมหาราช มีร่างกายเป็นสีฟ้า เป็นผู้มียันสิบทิศ เป็นฤาษีพญาครุฑผู้ถือศีล และเป็นผู้สร้างความร่ำรวยความเมตตา รวมถึงเรียกเงินเรียกทอง และโชคลาภ เป็นเทพเปิดขุมทรัพย์ สำหรับคนจนและเศรษฐี เป็นเทพแห่งความกตัญญู เสริมสร้างบารมี และจะบันดาลสรรพสิ่งบนโลก ให้สำเร็จทุกประการ 8. พญาครุฑวัสวัตมหาราช มีร่างกายสีม่วงอมดำ ควบคุมทั้งจักรวาลและเอกภพ และอภิมหาเศรษฐี ผู้มีบุญญาธิการสูง ผู้มีความเจริญรุ่งเรือง และมีตบะเดชะ และยังคอยดูแลองค์สมเด็จสมณโคดม และพระอริยะเจ้า รวมถึงผู้กระทำความดี กตัญญูต่อบิดามารดา สังคม และแผ่นดิน 9. พญาครุฑโทครุฑธามหาราช อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นมหาราช คอยปราบผู้กระทำความผิด และเทพที่ประพฤติผิด จารีตศีลธรรมและโลกี เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ